สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ เป็นข่าวประกาศนะคะ มาจากกรมพัฒนาฝีมือแรงงานนะคะ ของทุกๆจังหวัดนะคะ ทั้ง 76 จังหวัดนะคะ ในกรุงเทพแล้วก็ต่างจังหวัดนะคะ ในช่วงที่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ว่างงานนะคะ ทางกรมพัฒนาฝีมือแรงงานนะคะ เขาได้มีข่าวฝึกอาชีพฟรีนะคะ มีเบี้ยเลี้ยงให้ เบี้ยเลี้ยงนะคะ วันละ 150 บาท ระยะเวลาการฝึกก็คือ 15 วัน หลักสูตรที่ดำเนินการนะคะ ก็มี หลักสูตรที่น่าสนใจหลายๆเลยนะคะ ก็อย่างเช่น การปลูกผักไฮโดรโปนิก บาริสต้ามืออาชีพ การใช้สมาร์ทโฟนสร้างยอดขาย การประกอบธุรกิจกาแฟ การประกอบอาหาร การทำขนม เป็นต้นนะคะ สำหรับกลุ่มแรงงานในระบบมีหลักสูตรในการฝึกทั้งแบบ Up Skill และ Reskill นะคะ พร้อมทักษะพัฒนาภาษาต่างประเทศ ทักษะด้านคอมพิวเตอร์ และทักษะอื่นๆนะคะ สามารถสมัครฝึกอบรมได้ที่สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน และสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานทุกแห่งทั่วประเทศนะคะ ทั้ง 76 จังหวัดนะคะ สำหรับในเขตกรุงเทพมหานครนะคะ สมัครได้ที่สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 13 นะคะ เป็นสายด่วน ถ้าเกิดว่าสงสัยนะคะ สอบถามไปที่สายด่วนกระทรวงแรงงานนะคะ 1506 กด 4 นะคะ เดี๋ยวตรงนี้นะคะก็จะมีตัวอย่างของทางจังหวัดเชียงรายนะคะ ประกาศมาจากจังหวัดเชียงรายนะคะ ค่ะ สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 20 นะคะ เชียงรายรับสมัครฝึกอาชีพตามมาตรการด้านฝึกอาชีพเพื่อช่วยเหลือแรงงานที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนานะคะ โควิด-19 นะคะ กลุ่มแรงงานนะคะ กลุ่มแรงงานนอกระบบนะคะ ระยะเวลาฝึกอาชีพก็คือ 90 ชั่วโมง หรือว่า 15 วัน ผู้ที่เข้าข่ายคือผู้ประกอบการอาชีพอิสระนะคะ ผู้ว่างงาน รับจ้างทั่วไปหรือเลิกจ้างงานนะคะ ก็จะมีหลักสูตรที่เปิดฝึกอาชีพต่างๆ เช่น ปลูกผักไฮโดรโปนิกนะคะ การเชื่อม โลหะด้วยมือนะคะ ตรงนี้นะคะเขาจะมีจำกัดจำนวนคนด้วยนะคะ อย่างปลูกผักเนี่ยก็จำกัดจำนวนคนที่ 40 คน พวกการเชื่อมโลหะเนี่ยก็อยู่ที่ 20 คน การบำรุงรักษาเครื่องปรับอากาศในบ้านและพาณิชย์ขนาดเล็ก ก็จำนวน 20 คน การซ่อมเครื่องยนต์เพื่อการเกษตรนะคะ 20 คน คุณสมบัติของผู้สมัครนะคะ มีอายุตั้งแต่ 18 ถึงไม่เกิน 60 ปีนะคะ แล้วก็มีสัญชาติไทย มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ ไม่ติดยาเสพติดนะคะ มีความประพฤติดี เป็นแรงงานผู้ประกอบอาชีพอิสระ ผู้ว่างงาน รับจ้างทั่วไป หรือผู้ที่ถูกเลิกจ้างนะคะ ในส่วนกลุ่มที่2นะคะจะเป็นกลุ่มแรงงานในระบบระยะเวลาฝึกก็คือ120ชั่วโมงหรือ20วัน แรงงานสถานประกอบกิจการในภาคอุตสาหกรรมเช่นภาคการท่องเที่ยวบริหารแล้วก็ภาคธุรกิจนะคะหลักสูตรที่เปิดฝึกอบรมนะคะก็จะมีภาษาอังกฤษเพื่อการทำงานนะคะรับจำนวน20คนการซ่อมบำรุงรักษาระบบไฟฟ้าภายในอาคารจำนวน20คน ตรงนี้คุณสมบัตินะคะก็จะมีอายุตั้งแต่18ปีหรือไม่เกิน60ปีและมีสัญชาติไทยนะคะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะไม่ติดยาเสพติดมีความประพฤติดีนะคะแล้วก็ในส่วนนี้นะคะจะเป็นแรงงานสถานประกอบกิจการในภาคอุตสาหกรรมภาคการท่องเที่ยวบริการและก็ภาคธุรกิจนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็จะมีหมายเหตุแจ้งมาให้ทราบนะคะว่าสถาบันพัฒนาฝึกฝีมือแรงงาน จะกำหนดวันเวลาเปิดฝึกอาชีพและฝึกอบรมแต่ละสาขา ภายหลังจากที่ได้รับการจัดสรรงบประมาณจากกระทรวงการคลังแล้วก็สถานการณ์โรคระบาดเข้าสู่ภาวะปกตินะคะสถานที่ฝึกอบรมก็จะเป็นสถานที่พัฒนาฝีมือแรงงานนะคะไม่มีค่าใช้จ่ายในการสมัครนะคะ ผู้เข้าฝึกอบรมจะได้รับค่าเบี้ยเลี้ยงระหว่างการฝึกอบรมนะคะวันละ120บาท สามารถเข้าไปสมัครฝึกอาชีพได้ที่ระบบออนไลน์นะคะ หรือว่าสแกน QR Code ด้านล่างนี้นะคะ ซึ่ง1คนสามารถสมัครได้1สาขาเท่านั้นตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่31พฤษภาคมนะคะ ลองสอบถามรายละเอียดได้นะคะที่ 053-152-042 อันนี้จะเป็นเบอร์ของที่พัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดเชียงรายนะคะ ถ้ายังไงช่วงนี้ว่างงานไม่มีอะไรทำนะคะลองเข้าไปสมัครไว้ก่อนนะคะเพราะว่า มีจำนวนจำกัดแต่ว่ามีทุกจังหวัดเลยนะคะก็หวังว่าเพื่อนๆจะ เผยแพร่ข่าวนี้นะคะเพื่อประโยชน์แก่เพื่อนๆทั่วไปนะคะที่ยังไม่มีงานทำนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะคะถ้ายังไงพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ